ถ้าเกิดว่าในชุมชนนะครับในท้องที่ที่เราอยู่นะครับมีโรงงานแปรรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากไก่ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของเนื้อไก่นะครับให้มีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามชมทางช่องโตเกษตรชาแนลนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วผมจะพาคุณผู้ชมมาดูไก่สายพันธุ์หนึ่งนะครับไก่ที่ทางผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือไก่เนื้อสายพันธุ์ ROSS นั่นเองครับไก่สายพันธุ์นี้นะครับเป็นไก่ที่เจริญเติบโตไวนะครับเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ในประเทศไทยนะครับนิยมเลี้ยงกันมากๆเลยส่วนใหญ่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ค่อยได้เห็นทั่วๆไปนะครับจะอยู่ในฟาร์มขนาดใหญ่นะครับที่เป็นฟาร์มปิดซะเป็นส่วนใหญ่แต่วันนี้นะครับก็คือทางฟาร์มนะครับเรามีจำหน่ายด้วยสำหรับเกษตรกรที่อยากเริ่มต้นทดลองเลี้ยงนะครับจำนวนไม่มากก็สามารถที่จะสั่งซื้อสั่งจองกับทางฟาร์มได้ไก่เนื้อสายพันธุ์นี้นะครับคุณผู้ชมต้องเล่าให้ฟังว่ามันมีถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเลยโดยบริษัทเอกชนนะครับเขาผลิตขึ้นนะครับผลิตมาเนี่ยครับมากกว่า60 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็กระจายไปในหลายๆประเทศทั่วโลกนี่นะครับมากกว่า100ประเทศในเอเชียของเราเนี่ยครับมีเกือบทุกประเทศเลย แต่ว่าที่สำคัญนะครับในเอเชียนี่นะครับบริษัทเอกชนในอเมริกานี่นะครับเขาก็เลือกที่จะมาลงทุนเนี่ยนะครับสร้างสำนักงานนะครับในประเทศใหญ่ๆนะครับที่มีกำลังการผลิตไก่เนื้อเยอะๆยกตัวอย่างเช่นอย่างประเทศจีนนะครับ ประเทศที่2ก็คือ อินเดียนะครับแล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือประเทศไทยของเราครับเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเป็นแหล่งผลิตไก่เนื้อนะครับที่สำคัญของโลกนะครับคือติด1ใน10ของโลกเลย คือปริมาณการที่เราผลิตได้เยอะๆนี่นะครับคุณผู้ชมบริโภคไก่เนื้ออยู่แล้วแต่ว่าเราไม่มีโอกาสนะครับที่จะได้เห็นไก่เนื้อตัวเป็นๆว่าเขาเลี้ยงกันยังไงใช่ไหมครับเราอาจจะเคยขับรถนะครับไปตามถนนหนทางแล้วก็เราไปเห็นรถที่เขาบรรทุกไก่นะครับอันนั้นก็จะเป็นไก่เนื้อซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นไก่เนื้อสายพันธุ์นี้นี่แหละครับ แล้วถ้าเราไปดูข้อมูลนะครับว่าไก่สายพันธุ์นี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเจริญเติบโตดีน่าเลี้ยงใช่ไหมครับคุณผู้ชมแล้วทำไมถึงไม่ค่อยมีเกษตรกรรายย่อยนี่นะครับเขาเลี้ยงกันเลยนะครับเป็นเพราะสาเหตุใดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับแล้วถ้าเราไปดูตัวเลขนะครับของไก่เนื้อนะครับสายพันธุ์นี้ที่เลี้ยงอยู่ที่30วันนะครับเพศเมียเนี่ยนะครับเขาจะ มีน้ำหนักอยู่ที่ 1.662 กิโลกรัมนะครับ โดยระยะเวลานะครับ30วันนะครับตัวเมียเนี่ยจะกินอาหารไปนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 43.25 บาท นะครับ ตัวผู้นะครับจะกินอาหารอยู่ที่ 47.31 บาทในช่วงระยะเวลา 30 วันนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับเขามีการขายไก่มีชีวิตนะครับสำหรับไก่เนื้อนี่นะครับถ้าเราไปเทียบข้อมูลจากกรุงเทพมหานครนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับราคาขายเนี่ยไก่แบบมีชีวิตของไก่เนื้อนะครับมันจะอยู่ที่ 44.5 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ตีซะว่า ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยจะขายไก่ได้นะครับในราคานะครับในจำนวนเงินนี้นะครับ 73.959 บาท ในตัวผู้นะครับในตัวผู้ก็จะขายได้เป็นจำนวนเงินนะครับ 82.414 บาทอันนี้เดี๋ยวผมจะคิดคร่าวๆนะครับให้ดูนะครับคุณผู้ชม ถ้าเรา นำไก่นะครับไปขายนะครับแบบมีชีวิตนะครับก็คือแบบทั้งขี้ทั้งขนเลยนะครับแบบเป็นตัวเป็นๆนี่นะครับเราก็จะเอาจำนวนเงินที่ขายได้นะครับมาหักด้วยค่าอาหารแล้วก็ค่าลูกไก่ตรงนี้นะครับยังไม่ได้หักค่าจัดการนะครับค่าการเลี้ยงต่างๆนะครับอันนี้คิดคร่าวๆให้ดูนะครับคุณผู้ชม ในตัวเมียเนี่ยครับก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ 6.709 บาทในตัวผู้นะครับจะเหลืออยู่ที่ตัวละ 11.104 คุณผู้ชมจะเห็นตัวเลขว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะน้อยใช่ไหมครับสำหรับกำไรที่มันเหลือในไก่เนื้อเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงในปริมาณมากเนี่ยมันจะลดได้ในส่วนของค่าอาหารก็คือซื้ออาหารในครั้งละมากๆนะครับก็จะได้ในราคาส่งหรือว่าราคาฟาร์มครับ รวมไปถึงราคาลูกไก่นี่นะครับมันก็จะได้ราคาถูกกว่านี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเรามาพูดคุยกันถึงจุดอ่อนของเกษตรกรที่เลี้ยงจำนวนไม่มากเนี่ยนะครับก็จะมีจุดอ่อนตรงที่ว่าเราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะแปรรูปนะครับหรือว่านำไก่นี่นะครับไปเข้าโรงเชือดหรือว่าโรงฆ่าหรือว่าโรงแปรรูปได้มันทำให้ไม่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ ถ้าเรามาดูข้อมูลนะครับประกอบก็คือในอายุ 30 วันนี้นะครับของไก่ตัวเมียเนี่ยนะครับไก่ตัวเมียเนี่ย ถ้าเรานำเอาไปแปรรูปนะครับโดยที่ไม่รวม เครื่องในเนี่ยนะครับเขาจะเหลือน้ำหนักนะครับเพียงแค่ 71.86% นะครับคือน้ำหนักเนี่ยมันจะหายไปบางส่วน จากน้ำหนักเพศเมียนะครับ 1.662 เนี่ยมันก็จะเหลือเพียงแค่ 1.194 กิโลกรัมครับเหลือกิโลในตัวผู้นะครับมันก็จะเหลือน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 71.84% ครับ จากน้ำหนักเริ่มต้นนะครับ 1.852 เนี่ยนะครับมันจะเหลือน้ำหนักอยู่ที่ 1.330 และถ้าเรานะครับนำเอาไก่แปรรูปนี่นะครับไก่สดทั้งตัวแปรรูปเรียบร้อยแล้วไม่รวมเครื่องในนี่นะครับ นำไปขายในราคากิโลกรัมละ 82.5 บาทนี่นะครับในตัวเมียก็จะขายได้ 505 ครับ ในตัวผู้นะครับก็จะขายได้ 109.725 บาทนั่นเองนะครับ ในตัวเมียเนี่ยจะเหลือที่ 31.255 ครับ ในตัวผู้เหลือ 38.415 บาท และถ้าเกิดว่าเรานะครับไม่ได้จำหน่ายที่อายุ 30 วันครับ แต่เรามาจำหน่ายอยู่ที่อายุ 60 วันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในอายุ 60 วันของไก่ เพศเมียนะครับ มันจะหนักอยู่ที่ 4.097 กิโลกรัมครับ ในตัวผู้จะหนักอยู่ที่ 4.962 กิโลกรัม โอ้โหคุณผู้ชม 4 โลกว่าๆนะครับ 4 โล 9 เกือบ 5 โลนะครับ ถือว่าใหญ่มากๆเลยครับ ตัวใหญ่มากๆเลย แล้วก็ มันจะมีค่าอาหารนะครับ อันนี้ผมคิดคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วจากราคาเบื้องต้นนะครับ ในตัวเมียนะครับจะกินอยู่ที่ 151.847 บาท ในตัวผู้นะครับจะกินเยอะกว่า จะกินอยู่ที่ 179.578 บาท ในไก่ระยะ 60 วันนี้นะครับ ถ้าเรานำไปขายเนี่ยนะครับ มันก็จะได้เงินเป็นจำนวนตัวเมียนะครับ 182.316 บาท ในตัวผู้นะครับก็จะได้เงินนะครับ 220.809 บาท ถ้ามาคิดกำไรนะครับ หักอาหารนะครับ แล้วก็หักค่าลูกไก่แล้วเนี่ยนะครับ จะเหลือตัวเมียเหลืออยู่ 6.469 บาท ตัวผู้นะครับเหลืออยู่ 17.231 บาท เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเห็นตัวเลขนี้นะครับ เราก็คิดว่า ไม่ควรที่จะเลี้ยงต่อครับ ก็คือเลี้ยงอายุน้อยๆแล้วก็พอถึงกำหนดระยะเวลาก็ขายได้เลย อันนี้ก็จะดีกว่า ถ้าเกิดว่าขายเป็นไก่แบบมีชีวิต แต่ถ้าเรานะครับแปรรูปไก่ในอายุ 60 วันนี้นะครับ ที่เขาได้น้ำหนักในตัวใหญ่ ๆ แล้วนะครับ ในตัวเมียเนี่ยน้ำหนักเนี่ยครับมันจะเหลือนะครับ 75.54 ก็คือเอาทั้งขี้ทั้งขนออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือน้ำหนักอยู่ที่ 3.094 กิโลกรัมนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 3 กิโลกรัม ถ้านำไปขายนะครับ ก็จะขายเป็นไก่สดทั้งตัวในราคา กิโลกรัมละ 82.5 บาท ก็จะได้เงินนะครับอยู่ที่ตัวเมียนะครับ 255.255 บาท ในตัวผู้นะครับ จะเหลือน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ 3.790 กิโลกรัม เมื่อเรานำไปขายในราคากิโลกรัมละ 82.5 บาทนี่นะครับ จะเหลือเงินอยู่ที่ 312.675 บาท เพราะฉะนั้นนะครับ ในเพศเมียนะครับจะเหลืออยู่ที่ 79.408 ในตัวผู้นะครับจะเหลือกำไรอยู่ที่ 109.097 นะครับ ก็เหลืออยู่ตัวละ100กว่าบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็คือแง่คิดนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับ เราจะขายแบบ ไก่มีชีวิตนะครับ ก็ขายในไก่อายุน้อยๆเนี่ยจะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถนำมาแปรรูปได้นะครับ ก็คือเลี้ยงต่อนะครับ ให้เขามีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้ขายได้กิโลกรัมละแพงๆขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ผู้ประกอบการรายใหญ่ๆนะครับ ที่เขาประสบความสำเร็จในการเลี้ยงไก่เนื้อนะครับ ก็เนื่องมาจากเขาจะมีโรงงานแปรรูปนะครับ เนื้อไก่เองนะครับ สามารถนำไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้มากมายนะครับ แล้วก็บางแห่งนี่นะครับเขาก็จะมีการขายนะครับ ขายปีกนะครับ ค้าปีกให้กับผู้บริโภคได้บริโภคเนื้อไก่นะครับ กันทำให้มูลค่าสินค้าเนี่ยครับมันแพงขึ้นนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าในชุมชนนะครับ ในท้องที่ที่เราอยู่นะครับ มีโรงงานแปรรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากไก่แปรรูปเอาไปเป็น สินค้าต่างๆนะครับ ที่สามารถนำไปขายได้ในท้องถิ่นนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของเนื้อไก่นะครับ ให้มีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมนะครับอยากเลี้ยงไก่เนื้อเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ แล้วก็ยังหาซื้อไก่เนื้อไม่ได้นะครับ ก็ติดต่อเรามาได้ เรามีไก่เนื้อสายพันธุ์ ROSS นะครับ เป็นรหัส 308 ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ลองไปทดลองเลี้ยงกันดูนะครับ ว่าอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยมันดีแค่ไหน แล้วก็ในโอกาสถัดไปเนี่ยเราก็อาจจะขยายกิจการนะครับ เพื่อมีโรงงานแปรรูปเนื้อไก่นะครับ มีโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ เพื่อผลิตเป็นอาหารได้อย่างยั่งยืนครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมโตเกษตรชาแนลนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมโตนะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ